สบายดี
เปิดกล้องใหม่บ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> มื้อสุดท้ายกำลังสิปลดไฟ
อยู่ มื้อสุดท้าย ปลดกรรม
ปลดไฟปลดกรรม แจ้งเด้อพี่น้อง อยู่ที่แรกว่าสิอยู่เจ็ดคืน มาบัดนี้อยู่แต่ห้าคืน เพราะว่าคนอยู่เรือนบ่สบายหลายคนพี่น้องเอ้ย ก็ไปอยู่ตั้งแต่
มีแต่คน เจ็บเป็น
ห้าคืน อ่า ตอนนี้หั้นผลกวดเนาะ ยังท่าผลกวดเลือดของบ่าวกีอยู่ ยังท่าผลกวดเลือดบ่าวกีอยู่ สวยๆแพทย์เขาสิเอามาให้เนาะ แต่เขาก็แจ้งมาแล้วแหละ เขาเจ้าบอกมาแล้วแหละว่าเป็น อ่า ถ้าถ้าว่าทางลาวเขาเจ้าเนาะ จะเอิ้นว่าไข้ ไข้ยุง แต่ว่ามันสิเป็นสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์ใหม่ แต่ถ้าว่าทางไทยเขาจะเอิ้นมีแต่ไข้ ไข้เลือดออกอย่างเดียว
ไข่แมงแดงบ่ บ่แม่น
แต่ว่าอาจจะเป็นไข้หวัดพี่น้อง ไข้หวัดใหญ่เนาะ ถ้าทางไทยเอิ้น แบบว่ามันปวด ปวดกล้ามเนื้อ ปวดตนปวดโต
ปวดคอ
ปวดไปเบิด จนลุกบ่ได้พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย
ไข้สามคน
ไข้
อีพ่อก็ไข้
ไข้ตั้งแต่กลางคืนสอดแจ้ง สองมื้อสองคืนเนาะ พอกี่ไข้ ทรมาน ทรมานอีหลี
แบบลุกบ่ได้แล้วนะเพิ่น
แม่น
ก็เลยว่า
ไข้พี่น้องเอ้ย
ปลดกรรม
กำลังลุก ลุกไล่มื้อนี้เนาะ กำลังลุกไล่มื้อนี้ ก็มาก็สิมาปลด มาปลดไฟ ปลดกรรม ปลดกรรมเมีย
เพิ่นสิบอกตัวนี้บ่ไปอยู่กรรมตัวนั้นต่อ
อ่า แล้วก็ยังมี อ่า อยู่กรรมพี่น้องอีกต่อพี่น้อง อ่า น้องมะลิอยู่ในเรือนพู้นเนาะ เพราะว่าฝน ฝนตกพิลึกพิเลือพี่น้องเอ้ยเบิด
มีแต่แนวลำบาก <laughs>
เบิดคืนสอดแจ้งลำบากอีหลี อยู่ไฟช่วงนี้ <laughs> มันถูกฤดูฝนแหน่ ฝนรินฝนหยัง น้องมะลิก็ชื่อของน้องมะลิก็ชื่อแท้แม่นชื่อหยัง ชื่อหยังเกาะ
พุทธิดา
ชื่อแท้เพิ่นแม่นชื่อพุทธิดาชื่อ
ของกับพ่อเนาะ
ชื่อเล่นหั้นชื่อมะลิ
มะลิ
ชื่อมะลิเป็นชื่อของแม่ตั้งให้ แม่วิไลวรรณอยู่สหรัฐ อ่า เลาตั้งให้ชื่อมะลิ คันภาษาลาวก็หลอกซ้อน เขาเจ้าเอิ้นหลอกซ้อน
ข้อยก็มัก
เออ หลอกซ้อน ภาษาไทยเอิ้นมะลิ มีภาษาอังกฤษพร้อมเด้อพี่น้อง <laughs> และคนผู้เดียวได้สามชื่อ ชื่อเล่น น้อง
แบบว่า
มาท่าติดตามผลกวดบ่กี้เนาะ อาจจะได้ใส่น้ำบ่จักแม่น เพราะว่ายังบ่เซา แต่ว่ากำหนดเขาเจ้าแม่นสามมื้อ เป็นไข้หวัดใหญ่นี่แหละพี่น้อง
สามมื้อเบาบางแบบลุกขึ้นได้ซื่อซื่อบ่จัก
เออ แม่น สามมื้อแม่นเบาบาง นี่ก็กำลังมื้อที่สองคืนที่สอง ไข้เบิดคืนสอดแจ้งกินยาก็บ่ลง ปวดเป็นปวด
มือคือกันบ่จักเฮ้ย
โอ้โห
จริง
โอ้
งาม พอกันนั้น พอกะติดหัวหาก็เห็นหน้าเลยเนาะ
อะ
<laughs>
สบายพี่น้องเอ้ย กำลังลุกได้มื้อนี้ ยังสิท่าอั่นผลกวดนำแพทย์อีกอยู่ สิได้ใส่น้ำอยู่แหละมื้อนี้ ไข้
ให้เบิ่งลูก ยามลูกไห้กินนมก็ไห้บ่เบิ่ง บ่เมินหูบ่เมินตานะพี่น้องเอ้ย น่ะติดเหลือง ติดเหลืองแม่นบ่ หกเอาบ่ งั้น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย สภาพ ผลกวดออกมาแล้วเนาะ ผลกวดของบ่าวกีออกมา ก็คือเป็น อ่า
เม็ดเลือดขาว
เม็ดเลือดขาวขึ้นสูงแรงพี่น้อง เม็ดเลือดขาวขึ้นสูงแรง
เพิ่นเอายามาให้กิน
แม่นแล้วก็แพทย์เขาเจ้าเอายามาให้กินเนาะ ก็คืออาการดังที่เว้าไว้ เป็นยาต้านเชื้อ ถ้าแบบว่าเม็ดเลือดขาวเราลงก็มันก็จะเซาเจ็บเซาปวด เป็นเลือดขาวขึ้นสูง ขึ้นสูงแรงอีหลีหลอ ถึงขั้นแบบว่าจนเจ็บจนปวด แต่ละเทื่อก็เคย เคยเม็ดเลือดขาวขึ้นอยู่ก็ถึงขั้นแบบว่า เจ็บแต่หัวสุดสุดแหละ บ่ถึงขั้นแบบว่าเจ็บปวดตัว ใส่มะลิ
อันนี้ก็ซ้อ ให้เพิ่นโอน
<laughs> มะลิน้อย
อืม
มะลิน้อย
ว่ายน้ำ
แฟนก็ปลดไข้มื้อสุดท้าย
ปด ฝากะปด
หากะปลด แม่นแหละ
<laughs>
<laughs>
ก็ซักยาออกมาก็ซักยาเลย
ซักยาเอาพี่น้อง
เพราะว่าอยู่หน่อยเดียวเนาะ มันก็ยังปวดแหล้วพี่น้อง บาดแผลหยังก็ยังบ่ดี ก็จำเป็นได้ออกก่อน เพราะว่าอยู่เรือนมีแต่คนบ่สบายหลาย
<laughs> มีแต่คนบ่สบาย
อีแม่เลาก็ไข้แมงแดง
จ้า กี่เกม
ลูกก็ซ้อ
ตื่นแล้วบ่ลูก
พี่เกม
<laughs> บ่สนเลย
เกมเอ้ย
รักน้องอยู่บ่
ยังบ่จัก <laughs>
<laughs> บ่จักอยู่เนาะ อดเอาแหละพี่น้องเอ้ย มันได้เกิด เอ้ย บ่มีไผอยากเจ็บอยากปวดดอกเนาะ ยังสิไปเรือนกรรมพี่น้องอีกอยู่ ผู้นั้นก็แฮ่ง
ก็
โอ้ เป็นเรื่องที่น่าเศร้า เกิดลูกมาแล้วก็ลูกเสียชีวิต
ถือพาพร้อมกันกับข้อยเนาะ
ถือพาพร้อมกันแล้วก็แต่ว่าเพิ่นเกิดก่อนกำหนด
แม่นผู้
ก่อนกำหนดเดือนหนึ่ง เกิดมาแล้วก็ลูกเสียชีวิต แต่ก็ยังได้อยู่กรรมต่ออีกห้ามื้อเจ็ดมื้อคือกันนั่นล่ะ
แม่น อยู่โดนแหน่แล้วเพิ่นอันนี้ได้ได้ผู้ชายเพิ่นก็เสียซ้ำพี่น้อง
ได้ผู้ชายเดี๋ยวสิไป อ่า ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังไปบ่ทันได้เทื่อ
ฝากเงินไปให้เลาเลย
อืม
ให้เลาเพราะว่าอั่นเลาก็พาอั่นสามีเกิดอีกเนาะเพราะว่าเกิดอยู่นำกันสองคนนำเลาหั้นแหละ เกิดกับอาผุย
เป็นอ่าลูกของอาเนาะอาเลาก็มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งแฟนบ่าวกี้ตลอดมาเบิ่ง เป็นผู้เบิ่งก็เลยต้องไปเบิ่งเลาคืน เอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวกี้ก็สิลาไป ด้วยเกลือไก่ซะเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ามาเบิ่งแหนบ่าวกี้ก่อนเต็มน้องแล้วพี่น้อง สำหรับแหนแดงเนาะ บ่าวกี้เอาไปเกลือไก่แล้วเที่ยวเที่ยวหนึ่ง ที่ว่าลดต้นทุนได้หลายอีหลีพี่น้อง สำหรับแหนแดง ลดต้นทุนหัวอาหารไปหลายเติบ แล้วก็ไก่ก็กินดีดีเนาะ แหนแดง ผู้ใดอยากทดลองก็ นำไปเลี้ยง นำไปเลี้ยงลองเบิ่งพี่น้อง เกลือเป็ดเกลือไก่เกลือหมูเกลือหยังเนาะได้ดี กินเบิดเลยพอดีเนาะ อาการไข้ก็เริ่มดีขึ้นแน่แล้วพี่น้อง ยังกินบ่ทันเบิดอยู่ เริ่มดีขึ้นแน่จักหน่อย เช็ด อ้าวไข่แตก เพิ่นจิกเด้อนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นจิกไข่แตกหน่วยหนึ่งยังหน่วยหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้า ตอนนี้ก็รักษาอาการป่วยก่อนพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าสบายดี